กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเฮียเองนะครับ มาวันนี้เรามาแบบเร็วๆเลยนะเร็วๆเลยนะฮะมา อยู่อยู่กับสาวถ้ำนะฮะ อ่า เช่นเคยฮะมา เดี๋ยวเราไปเลขคู่ เอ๊ะ นี่ดีกว่า เดี๋ยวแหละฮะ มาครับผม ใส่ไปเลย เกมนี้ยอดฮิตนะฮะ รู้ๆกันอยู่นะครับผม ไปเปิดเทอร์โบเลย อย่าลืมนะผมนะ ใครอยากให้ผมเล่นแบบไหนเกมอะไร เดินไม้ยังไงนะผมคอมเมนต์มาได้เลยนะผมนะ ผมอ่านให้ทุกเม้นต์เลยนะครับผมนะ ไม่ต้องห่วงครับผม อ่า และสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะผมนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะฮะ ไปฮะ จัดไปครับรัวๆ มาหรือเปล่า จังหวะนี้ เออ มาอย่างไวฮะ โอ้โห มาเต็มเครื่องฮะ โอ้ย ทักไม่ได้เลย โอ้ย ไปไป เออนะเคมา โอเค เอามาก่อน เอามาก่อนนะผม รางวัลก้อนโตนะฮะ อย่าลืมนะครับผม ใครชอบเกมอะไร คอมเมนต์มาฮะ หรือใคร ไปได้อะไรยังไงมาก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วผมนะ ไปฮะ เหลืออีกแปดหมุนคูณสิบสองฮะ โอ้ยมา มาแล้ว โอ้โห หน้าเขียวแถวสอง เอาเอาเอา เออ สี่อุณาเคมาแล้วครับ มาแล้วครับ สามสองศูนย์ปั๊บไหลไหลเจต่อไว้โพโอ้โห หน้าฟ้าเมื่อกี้ โคตรเสียดายฮะ โอ้โห ดูดิ ตู้แล้วมาตานี้เฉย โอ้โห ไปเออหน้าเขียวก็ได้มา ไม่ว่าแล้ว มาเลย จัดไปฮะ รางวัล super mega นะฮะ อย่าไปหย่องฮะ เพราะหย่องก็แค่ชื่อหมู มา ขยับไม้ซะหน่อยดีกว่า ไปฮะ บอกเลยว่าของแท้ ไปเรื่อยฮะ ของมันจะมามันก็มาเองครับผมนะ เรื่องแบบนี้โอ้โหหน้าชมพู เรื่องแบบนี้ว่ากันไม่ได้นะผมนะอย่าลืมนะผมนะถ้าชอบแล้วกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะฮะแน่นๆนะผมซุปเปอร์เมกานะฮะ ว้าว เดินศาสตร์เลยอย่างนี้จังหวะนี้เดินศาสตร์เลย ไปลุยๆฮะ บอกเลย จังหวะมันนี่และช่วงนี้นะผมนะ ผมเล่นอยู่เวลาห้าทุ่มนะครับผมใครอยากลองตามเรื่องเวลาก็ลองดูได้นะฮะ อ่าลองดูได้ โอ้แล้วหน้าทองมาดิ หน้าทองมาเฉยฮะโอ้โหนานๆมาฮะหน้าทอง จัดไปวัยรุ่น เดี๋ยวขอเดินเบ็ดสักหน่อย มา เก้าเลย ปล่อยไหลไปก่อน เดี๋ยวเราจะซื้อนะฮะ เมื่อกำไรมันมาแล้วเราก็ต้องจัดซะหน่อยนะฮะ เออ วายวายหัววายไม่เชื่อมโอ้ เออ โอ้เต็มหน้าอย่างงี้สองหกหนึ่งวายมาแถมลุ้นสเกตติ้ว วายมา โอ้โห เข้าแล้วอืม โอเค ได้เล่นนะได้เล่นนะบอกเลยว่าชุดใหญ่ มาอย่างนี้ชุดใหญ่ครับผม มาผมหน้าม่วงมาก่อนเลย ไป เอาหน่อยเออมาผมมา เออมาหน้าเค มาเชื่อไปอีกมาเชื่อไปอีก โอ้โห ไปไปไป โอหน้าเค พูดมาแล้วหน้าเคครับผม ว่าไงต่อโอ้โห สี่หมุนสุดท้ายฮะ โอ้โหหน้าฟ้ามาเลยเออ หนึ่งสองหกนะโอ้โหดูเดี๋ยวมันได้หยุดได้หยุดนะ ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ได้แล้วก็หยุดได้แล้วก็หยุดแต่ก็โอเคครับผมมันกำไรนะ เออมาหมุนสุดท้ายไป โอเคมาท้ายพายุไป หน้าเคต่อดิเออแล้ววายมา วายหน้าเขียวต่อเฮ้ย เอาดิเออมา แล้วยังไงโอ้โห ถือว่าปิดซ้ายสวยบอกเลย ไปฮะเดี๋ยวเรา ซื้อปิดท้ายดีกว่านะฮะ มาฮะเดี๋ยวเราซื้อปิดท้ายไปเลย เฮ้ย จะซื้อแล้วไม่ต้องซื้อครับผมมันเข้าเองฮะ เอาว่ะ ไม่ต้องซื้อแล้วจังหวะนี้ จัดคมๆมะ ของแท้มาเลยเออ เป็นไปได้นะ โอ้แล้วหน้าเคเป็นไงช็อตนี้หนึ่งสองเก้า มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ท้ายพายุหรือเปล่ามา ได้หยุดได้หยุดอย่างนี้ แสดงว่าใช่ต้องใช่แน่ๆยังไงเออมา ยังไงไหลต่อหน้าเขียวไป เออ โอ้โห จัดไปหนึ่งแปดสามอะ เหลือสามหมุน คูณสิบสี่โอ้โหแล้วหน้าเจช็อตนี้สองสองหก โอ้โห นี่อ่ะมันไม่คอมโบอ่ะ นี่ไงมาอีกดิ มาอีก แม่เห็นไหมเห็นไหม ได้หยุดได้หยุดแล้วหมุนสุดท้ายมา หมุนสุดท้ายหน้าเคมาแล้วยังไง ไหลต่อได้ไงเป็นไงบอกแล้วแล้ว โอ้โหมาแล้ว วายมาวายเชื่อมหน้าม่วงแล้ววายอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เชื่อมเอมา แล้วไม่มาโอเค ถือว่าปิดท้ายได้ดีนะผมนะฮะ มา เอาเรื่องนะ อันนี้ได้มาหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งมาวันนี้เรามาสรุปเลย นะฮะนี่ประมาณนี้โหถือว่าแน่นนะผมวันนี้ กำไรถือว่าแน่นนะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด กดอ่ากดไลค์กดติดตามนะกดแชร์ให้เฮียก็กดให้เฮียด้วยนะผมนะ ส่วนใครมีอะไรน่าสนใจก็คอมเมนต์หรืออยากได้อะไรแบบไหนก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วผมจะมาตอบนะฮะ ไปดีกว่าวันนี้ เอาเรื่องจัดนะฮะ ไม่มาเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลานะผมเพราะลาไปก่อน บายบายฮะ